สวัสดีครับ เช่นเคยครับ เมนูไม่ง้อน้ำมันเนาะ วันนี้จะมาทำผัดขี้เมา หมี่หยก ใส่น้ำลงไปก่อน รอให้เดือดผมจะทำโขลกพริก พริกแดงกระเทียม เม็ดพริกไทยสด กระชายแล้วก็ ใบมะกรูดโขลกพอหยาบนะครับคั่วให้มันหอมก่อน หมี่หยกเอาไปลวกให้พอสุกนะครับ สุกประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมันจะเละ คั่ว พอหอมแล้วก็จะใส่อกไก่ลงไปครับหั่นพอคำเนาะ พอเริ่มสุกแล้วผมก็จะใส่เห็ดหอมสดแล้วก็แครอท ก็ ใส่กระชาย ลงไป แล้วก็ใส่เม็ดพริกไทยสด ใส่พริกชี้ฟ้าแดง นี่ครับ แล้วก็จะใส่น้ำมันหอย ลงไป ก็ใส่ซีอิ๊ว พอทุกอย่างสุกหมดแล้วก็จะใส่หมี่หยกลงไปที่ลวกไว้แล้ว สุดท้ายก็จะใส่ใบโหระพาลงไปนะครับ โอเคแล้วก็ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปนะครับกลิ่นมันจะหอม ผัดอีกแป๊บนึงครับ โอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเช่นเคยนะครับ You are what you eat นะครับฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
แต่อย่างเราเนี่ย คือมันมากับจีบมันต้องอยู่นาน